โอเคครับกับตัว Smart Inverter ตัวนี้นะครับ ตัว เดน ปล่อยน้ำค้างนะครับ เสียบอ่าเสียบปลั๊กมานะครับ เดนดึงเลยนะครับ จังหวะ หนึ่งจังหวะนะครับ ดึง ปึ๊บ ตรงนี้เลย นะครับ ตอนนี้ทำการแก้ไขแล้วนะครับ การเสียบปลั๊กนะ ก็ ไม่ทำงานแล้วนะครับ เปิดเครื่อง มันก็ยังไม่ทำงานนะครับ มันจะทำงานตอนกดสตาร์ทนะครับ หรือไม่ก็ตอนปั่นแห้ง ปั่นแห้งแล้วก็สตาร์ทก็ต้องสตาร์ทอยู่ดีนะครับ ถ้าสตาร์ทมันจะดึงสองจังหวะเลยนะครับ นี่นะ ก็ทำการชั่งผ้าเนาะ มันจะชั่งทั้งถังนะครับ แต่ว่าถ้ากด stop นะครับ มันจะ มันจะดึงกลับได้นะ ถ้ากด stop เนี่ยมันจะปลดล็อกคืนนะครับ ไม่เหมือนตอนที่มันเสียอยู่นะครับ ตอนนี้คือแก้ไขแล้วนะครับ หรือว่า ดึงสดอย่างนี้นะ อ่า ปิดเครื่องเลยอ่ะ ทำการปิดเครื่องเลยเนาะ มันก็จะดึงได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องถอดปลั๊กนะครับ ก็ที่มัน มันค้างนะครับ เพราะว่าตัว ตัวสั่งงาน อ่ามอเตอร์เดนนะครับ มันช็อตอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้มันใช้ สิบสอง โวลต์ มอเตอร์เดนใช้ สิบสอง โวลต์นะครับ มันก็เลยใช้เป็นตัว ทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับทรานซิสเตอร์ Q อ่าตัวที่ช็อตนะครับ ตัว คิว ห้าสอง นะครับ ก็มันจะใช้สองตัวนั่นก็คือสองจังหวะนะครับ จังหวะแรกก็คือใช้ Q คิว ห้าหนึ่ง นะครับ จังหวะ สองอ่า มันจะค้างอยู่จังหวะสองเลย มันคล้ายๆเป็นตัวล็อกอ่ะ มันไม่เชิงว่าเป็นจังหวะนะครับ ก็มันทำงานสองตัวนี้เนาะ ก็วัดเอาแล้วกันนะครับว่ามัน มันมันช็อตตัวไหนนะครับ ก็เช็คสองตัวนี้นะครับ มันมีตัวช็อตอยู่นะครับ ช็อตตัวเดียวนะ แต่ว่าตัวนี้ผมเปลี่ยนให้สองตัวนะครับ ซึ่งตัวตัวเดิมของมันอ่ะ มันจะเป็น เอ หนึ่ง หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง นะครับ เป็นตัวเล็กนะครับ ก็ทนกระแสได้น้อยกว่า ตัวนี้ผมก็เลยใส่เป็น หนึ่งสองเจ็ดสาม นะครับ A เหมือนกันนะครับ หนึ่งสองเจ็ดสาม มันจะเป็นตัวใหญ่นะครับ มันก็จะจะทนทนกว่านะครับ อ่า ก็ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนไป ให้ลูกค้าสองตัวเลยนะครับ ทำงานควบคุมเดนเหมือนกันนะครับ ส่วนอีกสองตัวฝั่งนู้นนะมันจะเป็นตัว วาล์วน้ำนะครับ คิว สี่ สี่ สาม สี่ สอง นะครับ คิว สี่ สอง กับ สี่ สาม นะครับ ก็เป็นตัว วาล์วน้ำนะครับ ตัวนี้สองบอร์ดนี้มันสองวาล์วน้ำอย่างที่ผมบอกก็คือ แต่ตัวตัวเครื่องเองจริงๆของมันนะเป็นแค่วาล์วเดียว ตัวนี้เอาไปใช้สองวาล์วได้ไหม ก็ได้ครับ ลูกค้าบอกว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเผอิญว่าตัวเดน มันมันมันเสียนะครับ อืม ก็ ไม่มีอะไรเนาะประมาณนี้ ส่วนใหญ่ถ้ามัน ถ้าเดนมันไม่ทำงานหรือว่ามันทำงานค้างนะครับ วาล์วน้ำก็เช่นกันเนาะ ก็มาดูพวกนี่แหละนะครับทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับ ชนิด พี เอ็น พี นะครับ ตัวไฟ ไฟลบมันจะไปรอที่ drain แล้วขาหนึ่งนะครับ แล้วก็ รอไฟบวกจากทรานซิสเตอร์นะพวกนี้นะครับสั่งไป ก็ตัว ตัว control ทรานซิสเตอร์อีกทีหนึ่งก็โทนคาบีก็เป็นพวกเนี้ยไอ ไอ ซี เนี่ยครับ มัน โค้ดไอ ไอ ซี U ยู สิบสี่ มันใช้ว่า ยู สิบสี่ นะครับ ก็ ยู สิบสี่ นี้รับคำสั่งมาจาก เอ็ม ซี ยู อีกทีหนึ่งนะครับ น้อยนะครับ ที่จะเสียตัวเนี้ยไม่ ของ แอล จี นี่ไม่ค่อยเจอหรอก Samsung แล้วก็พอเจอบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็นี่แหละ มีแต่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็ เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไม่ได้ก็ส่งมาซ่อมนะครับ ก็รับซ่อมอยู่ ตัวนี้ โอเค ไม่มีอะไรละ ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว จบงาน สำหรับบอร์ดตัวนี้